พ่อของลูก เคยบวชเป็นเณรที่จังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบ แล้วก็ย้ายมาอยู่วัดมหาธาตุที่ท่าพระจันทร์ พออายุได้ยี่สิบปียี่สิบเศษก็บวชพระ ลาสิกขาเมื่ออายุยี่สิบสองปี แล้วก็ได้ทำงานรับใช้ท่านเจ้าพระยาผู้หนึ่งอย่างใกล้ชิด สมัยนั้นตรงกับรัชกาลที่หกต่อกับรัชกาลที่เจ็ด คุณพ่อ ทำงานจนเป็นที่ไว้วางใจของเจ้าพระยาท่านนั้นมาก จนกระทั่งบ่อยครั้งที่คุณพ่อต้องปลอมตัว แล้วนั่งในรถยนต์ ตรงที่เจ้าพระยาท่านนั้นควรจะนั่ง คือเป็นเจ้าพระยาเนี่ยแต่เป็นตัวแทน นึกแล้วก็คุ้มครึ้มกันนะ เรียกว่าเป็นเจ้าพระยาทางลัดเลยแหละ แล้วนั่งตรงที่ปลอมตัวตรงนั้น นั่งตำแหน่งที่ท่านเจ้าพระยาควรจะนั่ง ซึ่งถ้าหากเป็นคนมาลอบยิงก็เท่ากับว่า คุณพ่อตายแทน การเป็นเจ้าพระยาตอนนี้เอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว จะวางมาดอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่า ต้องขามพอสมควร บ่ขามบ่ได้ ต้องขามหน่อย ต้องเหนียวหน่อย ความไว้วางใจที่ท่านเจ้าพระยามีให้ต่อคุณพ่อกัน ทำให้ครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าพระยาเจ้าพระยามอบหมายให้คุณพ่อติดตามฝรั่ง ที่มาสำรวจประเทศไทย เพื่อจะหาแหล่งหินปูนที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำปูนซีเมนต์ คุณพ่อก็ได้เดินทางไปทั่วประเทศกับคณะสำรวจ ในที่สุด ทางคณะสำรวจก็เสนอผลการสำรวจ และทางการก็ได้เลือกแหล่งหินปูนหนึ่งแห่ง ในครั้งที่สำรวจนั้น คุณพ่อก็ได้ไปเกาะสีชังด้วย ชังแต่ชื่อเนี่ย แต่เกาะสีชังนั้นไม่ได้รับการเลือก คุณพ่อจึงขอครอบครองที่ดินบนเกาะสีชังทางด้านใต้ เนื้อที่ดินเกือบ ครึ่งเกาะ ท่านเจ้าพระยาก็ยินดีและจะขอพระราชทานให้ ครั้นต่อมามีความต้องการทำถนนในพระนคร ชนิดที่ทนทานถาวร จึงต้องการใช้หินมาก คุณพ่อจึงอาสาเอาหินมาจากเกาะสีชังมาอย่างกรุงเทพ โดยขนมาทางเรือ แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้คุณพ่อได้ครอบครองเกาะสีชังทางด้านใต้ตั้งแต่นั้นมา นี่ ได้ครองครึ่งเกาะทีเดียวนะ คุณพ่อมีความละเอียดลอในการพิสูจน์อักษรมาก ทำให้เสนาบดีกระทรวงธรรมการในขณะนั้น เทียบด้วยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนี้ ขอให้คุณพ่อเข้ามารับราชการในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คุณพ่อจึงได้มาทำงาน ท่านเสนาบดีทรงยินดีมาก และก็ยอมรับความสามารถของคุณพ่อ ถึงขนาดทรงตั้งชื่อและบรรดาศักดิ์ให้เป็นขุนหลวง แต่ยังไม่ทันได้แต่งตั้งก็เกิดปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชีวิตคุณพ่อที่กำลังรุ่งโรจน์ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน และมากมายไปด้วยที่ดินทรัพย์สมบัติ ก็อับเฉาตั้งแต่นั้นมา นอกจากคุณพ่อจะไม่ได้รับแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ใดๆแล้ว ยังถูกยึดที่ดินบนเกาะสีชัง ที่คุณพ่อครอบครองอยู่ด้วย ช่วงท้ายของชีวิตคุณพ่อป่วย กระเพาะเป็นแผลพรุนไปหมดเพราะความเครียด หมอผ่าตัดแล้วพบว่ารักษาไม่ได้ จึงเย็บแผลไว้เหมือนเดิม สุดท้ายคุณพ่อเสียชีวิตด้วยหัวใจล้มเหลวอายุได้หกสิบเก้าปี ก็รุ่งเรืองกันได้ชั่วคราวแล้ว คุณแม่เป็นคนทำงานเก่ง เลี้ยงดูลูกสิบสองคน นี่ถ้าไม่เก่งเลี้ยงไม่ได้ ตั้งโลนึงเลย ให้ได้รับความสำเร็จทางการศึกษาเป็นอย่างดี ทั้งเก่งทั้งดีเลย ในชีวิตของแม่ส่วนใหญ่ท่านทำบุญที่วัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นวัดที่พ่อเคยบวช งานบุญใหญ่ของวัดมหาธาตุ วัดโพ แม่จะจัดภัตตาหารถวายเป็นประจำ เมื่อแม่อายุมากขึ้น แม่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม พอสมองเสื่อมดีขึ้น ก็เป็นโรคไตเสื่อม วันที่คุณแม่จะสิ้นท่านนอนบนเตียงในบ้าน แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขอายุได้แปดสิบห้าปี ตัวลูกเองปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปี เข้าวัดพระธรรมกาย โดยการชักชวนของเพื่อนรุ่นน้องเกษตร ซึ่งเธอเข้าวัดพระธรรมกายมาตั้งแต่สมัยเริ่มขุดคลองภายในวัด ระยะแรกๆลูกบอกว่า เรามันคนละโรงเรียน แล้วเดิมลูกปฏิบัติแบบป่องยุบป่องยุบ อืม ป่องยุบป่องยุบ ลูกเคยปฏิบัติเมื่ออายุยี่สิบเก้าปี มีลูกมีปีติน้ำตาไหล เมื่อน้ำตาลูกไหลพระอาจารย์บอกว่าลูกได้ญาณสิบเอ็ดแล้ว อีกห้าญาณก็จบแล้วเสร็จกิจสิบหก ปีติน้ำตาไหลได้ญาณสิบเอ็ด แต่ในที่สุดลูกก็ได้เข้าวัดพระธรรมกายและร่วมบุญกฐินยายเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้สร้างทุกบุญอย่างต่อเนื่องและเต็มกำลัง รวมทั้งเป็นผู้นำบุญด้วย ทำให้ลูกมีสิทธิ์ยกมือทุกครั้งเวลาหลวงพ่อถามว่า มาร่วมบุญนั้นบุญนี้หรือไม่ ปัจจุบันแม้ลูกจะอายุมากแล้ว แต่ลูกยังไม่มีบ้านของตนเองเลย แม้ที่ดินที่เป็นของลูกแม่ก็ยกให้น้อง บ้านที่ลูกอาศัยอยู่กับพ่อแม่ แม่บอกจะให้ลูกกับพี่ชายคนละครึ่ง แต่ผลที่สุดแม่ก็บอกว่าให้อยู่กับพี่ชายไปจนตายกันแล้วกัน คือจะได้ไม่ต้องมีภาระในการดูแล และแล้ววันหนึ่งหลานๆก็ไม่ให้เข้าบ้าน ทั้งๆที่ข้าวของลูกยังอยู่ในบ้านนั้น แต่ลูกก็ได้พี่น้องคนอื่น ให้ที่พักอาศัยและดูแลเป็นอย่างดี เมื่อเดือนมิถุนายนสองห้าสี่หกตอนนั้นอายุเจ็ดสิบปี ลูกมีอาการหายใจขัด จากการเอ็กซเรย์ ตรวจพบว่ามีก้อนเนื้อขนาดหัวแม่มือที่ปอดข้างขวา กระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายนคุณหมอตรวจอีกครั้งพบว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้ว ปัจจุบันลูกได้เข้าโรงเรียนฝันในฝันทุกวัน น้องสาวคนที่สิบ เป็นผู้ที่ได้ช่วยเหลือลูกมากในทุกเรื่องมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เขาเป็นคน เรียนเก่ง สอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศ ได้อยู่กับครอบครัวฝรั่ง ซึ่งฝรั่งเขารักมากถึงขั้นทำพินัยกรรม ยกมรดกให้ดุจเป็นลูกสาวคนหนึ่ง
โอ้
อือหือ คำถาม คุณพ่อมีวิบากกรรมใด ชีวิตที่เหมือนว่ากำลังจะรุ่งโรจน์จึงอับเฉา ทั้งตำแหน่งหน้าที่และทรัพย์สมบัติ วิบากกรรมใด เป็นเหตุให้ที่ดินที่เกาะสีชังที่พ่อเคยครอบครองต้องถูกยึดไป ทั้งยังถูกฟ้องร้องจะเอาเงินคืน จากค่ายหินที่พ่อแม่ระเบิดออกไปจากเกาะ เป็นเงินถึงหกร้อยกว่าล้านบาทอีกด้วย กรรมใดทำให้พ่อต้องเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลถึงขั้นรักษาไม่ได้ คุณพ่อและคุณแม่ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหน นี่พอท่านละโลกแล้วก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนนะ แล้วก็ไม่รู้จะไปถามใคร เพราะนั้นบางความเชื่อจึงตัดปัญหาเรื่องนี้ ว่าไปอยู่สวรรค์แล้ว แต่ถามสวรรค์เป็นไงห้ามถาม ถามบาป ถามอีก พวกเลย ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้หรือไม่ ฝากความอะไรมาหรือเปล่าคะ น้องสาวสร้างบุญมาอย่างไร จึงมีครอบครัวฝรั่งเอ็นดูจนถึงกับยกมรดกให้ในฐานะลูกบุญธรรม และด้วยบุญอะไรเขาถึงสนับสนุนการเงินแก่ลูกได้ดี เขามีบุญที่จะสร้างบารมีกับหมู่คณะบ้างไหมคะ กรรมใดกรรมใดทำให้ลูกพลัดไปปฏิบัติในอีกสายหนึ่ง แต่ก็กลับมาร่วมบุญกับหมู่คณะอีกได้ ทำไมลูกจึงไม่มีบ้านหรือที่ดินเป็นของตนเองเลย แต่ก็พอมีเงินที่จะใช้จ่ายอยู่ในกองมรดกของพ่อแม่บ้าง และยามป่วยกลับได้รับการดูแลช่วยเหลือจากพี่ๆและน้องๆอย่างดี ลูกมีวิบากกรรมใดจึงป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด ได้รับทุกขเวทนามาก จะต้องทำอย่างไรจึงจะหายเจ็บปวดคะ เวลาเจ็บจะไม่ตาย แต่เวลาตายจะไม่เจ็บ เวลาลูกมีเงินมักจะมีคนนำที่ดินมาเสนอขาย บางครั้งซื้อที่เป็นหมื่นไร่ แต่กลับกลายเป็นที่ของทหาร สูญเสียเงินไปมากมายโดนเขาหลอก คล้ายๆเอาสนามหลวงมาขายเงี้ย อมิตภะทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้น ลูกมีลูกหนี้มากมาย ล้วนแต่ขอลืมทั้งสิ้น ไม่ยอมคืนเงินเลย เป็นเพราะวิบากกรรมใดคะ เพื่อนรุ่นน้องเกษตร คนที่ชวนลูกเข้าวัดเธอได้ดูแลลูกมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อย สมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่จนถึงปัจจุบันก็สี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ยังคอยเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกอยู่เสมอ ทำไมจึงได้เกื้อกูลกันมายาวนานคะ ลูกและเพื่อนรุ่นน้องได้เคยสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะมาอย่างไรหรือไม่คะ เอามาฟังฝันให้ฝันกันจ้า หลับตาฝันเป็นโตเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้า คุณพ่อเดิม รุ่งเรือง แล้วก็มาร่วงโรยในภายหลัง เพราะในอดีตชาติเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ เคยมีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินผืนใหญ่เพื่อให้สร้างวัด จะถวายทีเดียวนะ แต่ต่อมาภายหลังเกิดความเสียดาย พอดีถนนมันตัดผ่าน <laughs> ตอนนั้นมันเป็นป่านะ ถนนมาผ่านหน้าที่ <laughs> มีราคามีคนอยากจะขอซื้อ จึงไปขอคืน แต่ก็ยังตัดแบ่งให้ส่วนน้อยสร้างวัดให้พระได้อยู่เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่นั้น เป็นสวนป่าก็เอาไปขาย อีกชาติหนึ่งเป็นเสนาบดีที่ปรึกษาพระราชาในการรบ ยึดเอาแว่นแคว้นติดติดกันมาเป็นเมืองขึ้น แล้วก็ยึดเอาทรัพย์สินมาเข้าท้องพระคลัง ดังนั้นผลกรรมนี้จึงทำให้แต่เดิมมีที่ดินมากเพราะถวายที่สร้างวัด ต่อมาภายหลังอับเฉาและถูกยึดที่ดินที่เกาะสีชังและถูกฟ้องเรียกเงินคืนหลายร้อยล้านบาท ก็เพราะว่า ในการลบไปยึดที่ ครอบครองของแคว้นข้างเคียง พ่อเป็นโรคกระเพาะอาหารเพราะความเครียดในปัจจุบัน และกรรมในอดีตที่เป็นเสนาบดีได้มีส่วนในการคำปรึกษาในการรบทำให้มีการฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก คุณพ่อตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีอยู่ที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น คุณแม่ทำบุญมามากสามารถจะไปอยู่ที่สูงได้ แต่ว่ามีใจรักและผูกพันกับคุณพ่อจึงทำให้ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาชั้นสูง อยู่กับคุณพ่อมีวิมานใหญ่โต แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยกันทั้งคู่ ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ท่านรู้ถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของลูก แต่ท่านก็ไม่ได้ห่วงมากนัก เพราะว่าเห็นรัศมีแห่งบุญที่เกิดขึ้นที่กายของลูก ท่านจึงรู้ว่า ลูกน่ะมีบุญมาก หากตายไปก็จะไปที่ที่ดีกว่าท่าน แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ท่านจึงหมดห่วง อีกทั้งท่านทั้งสองก็ได้มาดูแลมาดูลูกอยู่เรื่อยๆ จึงได้เห็นดังที่ได้กล่าวมา มาอยู่ใกล้ๆแหละ เดี๋ยวก็มาชวนกันดู เออ ดีเงินนะ ดูแต่ไม่ไม่ห่วง เพราะรู้ว่าดีกว่าท่าน น้องสาวในอดีตทำทานในพระพุทธศาสนา สงเคราะห์ญาติและเลี้ยงดูบิดามารดามา จึงทำให้ฝรั่งเอ็นดูยกมรดกให้ในฐานะลูกบุญธรรม แล้วก็มีฐานะดี ส่วนตัวลูกเคยเป็นญาติกับน้องสาวในอดีต แล้วก็สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา และสงเคราะห์ญาติมาบ้าง จึงทำให้ได้รับการสงเคราะห์จากน้องสาวเป็นอย่างดี น้องสาวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้าง แต่ปัจจุบันเขามีอาจารย์อยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจวัดนัก จึงยากหน่อยที่จะชวนเขามาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ในอดีตลูกชอบศึกษาและปฏิบัติธรรมในแบบต่างๆ จึงติดนิสัยนี้มา ทำให้ต้องไปปฏิบัติธรรมในสายอื่นก่อน แต่บุญที่เคยสร้างมากับหมู่คณะจึงทำให้กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ อีกไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรหรอกจ้ะ ลูกนั้นมีบุญ ด้านถวายที่ดินหรือสร้างถาวรวัตถุมันน้อย จึงไม่มีที่และบ้านเป็นของตนเอง แล้วก็สร้างทานมาเล็กๆน้อยๆพอเป็นพิธีแต่เรื่อยๆ คือใครแจกซองกฐินพระป่าก็ไป ห้าบาทสิบบาทยี่สิบสามสิบ <laughs> ทุกซองเอามาเอา ก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่างนั้น <laughs> จึงทำให้ชาตินี้เวลาจะได้สมบัติจะได้มาแบบเรื่อยๆไม่มากแต่ไม่ถึงกับขัดสน แต่มีบุญด้านปัญญาบารมีลำมาก คือช่วยเหลือในการศึกษา ทำให้ชาตินี้มีโอกาสได้ทุนมีการศึกษาสูงจนจบด็อกเตอร์ บุญที่เคยสงเคราะห์ญาติจึงทำให้เวลาป่วยได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้อง ลูกเป็นมะเร็งปอดเพราะกรรมในอดีตชาติ ลูกน่ะเกิดเป็นผู้ชายในตระกูลเศรษฐี ได้เป็นเจ้าของเหมืองแร่ ในการขุดแร่ก็ได้ใช้คนงานขุด โดยไม่ได้ดูแลและคำนึงถึงสุขภาพของคนงานเลย ซึ่งคนงานต้องทำงานอยู่ในหลุม แม้เขาป่วยก็ยังให้ทำงานในในหลุมก็มีฝุ่นเยอะ ทำงานจนกระทั่งเขาป่วยตายกันนะ ดังนั้นชาตินี้จึงทำให้เป็นมะเร็งปอดทั้งนั้นที่ไม่ได้สูบบุหรี่ได้รับทุกขเวทนาอยู่ ลูกต้องนึกถึงบุญทุกบุญที่ลูกทำไว้บ่อยๆ แล้วนึกถึงพระรัตนตรัยไว้เรื่อยๆที่หนักก็จะค่อยๆทุเลา ในชาติที่เป็นเศรษฐีลูกมักจะหลอกซื้อที่ดินชาวบ้านในราคาถูก และก็มีนิสัยเหนียวหนี้คือ เวลาตัวเองเป็นหนี้
ไม่ใช้คือ
เวลาใครเป็นหนี้
ไปทวงทวงที่สุด ทวงจนได้
โดยวิบากกรรมดังกล่าวนี้จึงทำให้ชาตินี้
ดูเขา ก็ลืมแล้วก็ถูกหลอก
ขอลืมแล้วก็ถูกหลอกไปซื้อที่ดินถูกต้องเนี่ย โลกและเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นกัลยาณมิตรให้ถึงสี่สิบปีเพราะเคยเกื้อกูลกันมาหลายชาติ คือเพื่อนรุ่นน้องจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ตั้งแต่พุทธันดรที่แล้ว เป็นเพื่อนกันก็ได้ชวนกันมาสร้างบุญกับหมู่คณะ แต่ลูกเป็นคนชอบทำบุญตามอารมณ์และไม่เต็มที่ แต่ทำเรื่อยๆสม่ำเสมอ และชอบเรื่องการศึกษาธรรมะเรียนธรรมะ ดังนั้นในชาตินี้ จึงมีความรู้ในทางธรรมะเยอะแต่มีนิสัยเจ้าปัญญาในช่วงแรกจึงดื้อหน่อย และก็มีปัจจัยไม่มากนักในการสร้างบุญ แต่ไม่เป็นไรขอให้ทำใจให้เลื่อมใสในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า